สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ ยังคงต้องลุ้นอยู่นะครับ ในเรื่องของอากาศนะ เพราะว่าณตอนที่อัดคลิปเนี่ย อยู่ประมาณตีห้ากว่า ค่า พี เอ็ม อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า พี่น้อง นะครับ อันตรายมากๆนะ แล้วก็ ดีที่ หลายโรงเรียนนะครับ เล็งเห็นถึงความสำคัญ เล็งถึงความปลอดภัยของบรรดาเด็กๆ น้องๆ หนูๆ นะ ลูกสาวผมเองด้วย เขาเลยสั่งหยุดนะครับ โอ้โห เมื่อวานนี้มึนๆหัวเลยนะ ช่วงเช้าที่เราเห็นหมอกกันเยอะอ่ะ โอ้โห เคยเพลงพี่เบิร์ดจำได้ไหมหมอกหรือควัน อันนั้นหมอกหรือคูหมอกหรือฝุ่นนะกลายเป็นว่าหมอกมาผสมกับฝุ่น มันยิ่งไปกันใหญ่เลย ยิ่งความชื้นความอับ โอ้โห ยังไงก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ใส่แมสกันนะ ยังไงก็เมื่อวานนี้ผมก็ทนใส่แมสอยู่สองชั่วโมง ก็ค่อยๆปล่อยเหมือนกันเพราะไม่ไหว มันไม่ได้ใส่แมสนานใช่ไหม ก็เลย โอ้โห แต่ว่าไงมันก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันละกันนะครับ อ่ะ คืนนี้เจอกัน <laughs> นะครับพี่โฮปนะ ก็ไปกันสักสามทุ่มแบบผมไปเจอ แล้วก็สี่ทุ่มเราจะเตะนะครับ เป็นคู่สำคัญที่ Arsenal จะต้องไปเยือนวูฟแฮมตันนะครับแหมเดี๋ยวมาไล่เรียงกันละกันว่าสถานการณ์โดยรวมแล้วก็อัปเดตล่าสุดเป็นอย่างไรสำหรับทีมเราที่จะต้องลงวันนี้นะครับ วันนี้เตะหลายคู่ <laughs> แต่ว่าวันนี้คงทำหน้าที่ตัวเองก่อนแหละ เพราะว่าลิเวอร์พูลเจออิปสวิช อิปสวิช อิปสวิชเมื่อวันก่อนนี้เล่นในบ้านเจอแมนซิตี้ เล่นในบ้านตัวเองเจอแมนซิตี้ล่อไปหกดอก อือหือ วันนี้ไปเยือนลิเวอร์พูลไม่อยากจะคิดเลยว่านอกจากสามแต้มที่จะไปประเคนให้เขา ลูกได้เสียยังก็ต้องไปประเคนให้ลิเวอร์พูลหรือเปล่า โอ้โห ก็เดี๋ยวว่ากันนะกัน อ่ะนะครับ ขอบคุณสำหรับสปอนเซอร์หลักนะ พี่วีระอมูเลตสิบสี่นะครับ แอปในช่องสีม่วงนะครับผมตัว L นะ แล้วก็เข้าไปโหลดแอปกันก่อน แล้วก็เข้าไปเยี่ยมชมกันหน่อยนะครับ ถือว่าเป็นพี่น้องที่มีน้ำใจมาเป็นสปอนเซอร์ให้กับช่องที่ฮวยนะครับ เป็นสาวกปืนโตเลยจริงๆนะ เข้าไปเยี่ยมไปชมได้สำหรับร้านของพี่วิระอมูเลตสิบสี่ครับ เป็นวัตถุมงคลให้ชาววัตถุมงคลจำหน่ายวัตถุมงคลนะเครื่องรางของขลังต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญพระนะ เป็นเหรียญบูชา เป็นตะกรุดนะครับผม อยากได้ของแท้แค่คลิกเลยนะครับ เข้าไปชมกันได้สำหรับวิระอมูเลตสิบสี่ แล้วก็สำหรับท่านใดที่สนใจทั้ง ปลาหมึกนะครับหมึกแก้วคลาสสิกของที่ฮวยขนาดหนึ่งร้อยกรัมนะสามร้อยยี่สิบบาทส่งทั่วไทยพร้อมน้ำจิ้มแบบนี้นี่ สามร้อยยี่สิบ บาทนะครับ แต่ถ้าสั่ง สาม กล่องขึ้นไปก็กล่องละ สามร้อย บาทครับ รวมถึง เอ ไอ เอ Unity ยี่สิบเอ็ด นะครับ เรามีทีมงานที่จะให้บริการพวกท่านให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของประกันชีวิตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นประกันโรคร้ายแรง ประกันค่ารักษาพยาบาลนะในช่วงนี้โรคภัยไข้เจ็บเยอะด้วยนะครับ โรคมันลงมันเร่งอะไรเนี่ยพูดคุยกันได้นะครับ รวมถึงประกันอุบัติเหตุ ประกันออมทรัพย์นะ แล้วก็ประกันในเรื่องของสวัสดิการต่างๆ ให้กับพนักงานรวมถึงประกันไฟด้วยนะครับ ก็เรามีทีมงานที่มีประสบการณ์ในธุรกิจประกันชีวิตมากกว่า ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ พร้อมให้บริการ ทั้งบึกแก้วทั้งเรื่องของ เอ เอ ยู ที ยี่สิบเอ็ด ครับ ทักไลน์กันมา ที โอ เอ็น ที ซี อาร์ เอ บี ต้นครับนะครับ เมื่อวานนี้พี่น้องจากนครราชสีมาก็ทักทายกันมาก็ขอบคุณมากๆเลย อ่ะ ก็ มาไล่เรียงกันวันนี้ครับ ถือว่าเป็น อ่า ผมถามว่าเป็นศึกหนักไหม ผมว่าตอนนี้มันก็หนักทุกเกมแหละ หนักทุกเกมสำหรับ Arsenal เพราะว่าการที่ <coughs> เรามีแต้มตามหลังนะครับ เรามีแต้มตามหลัง แล้วก็ ด้วยการที่เราจะพลาดไม่ได้ เพราะตอนนี้เรามีแต้มตามหลังลิเวอร์พูลอยู่หกแต้ม ลิเวอร์พูลแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัด อ่ะไอหนึ่งนัด อันนั้นเรายังไม่นับแล้วกัน แต่ณตอนนี้สถานการณ์โดยรวมนะตอนนี้เท่ากันก็คือ ลิเวอร์พูลเขามีแต้มมากกว่าเราหกแต้ม เพราะฉะนั้นเราไม่ควรพลาดใดๆทั้งสิ้นหลังจากที่ แมตช์ล่าสุดเราเสมอแอสตันวิลล่าแต่ถามจริง แมตช์กับแอสตันวิลล่าที่ได้ดูนะ ผมว่าเราก็ไม่ได้เล่นพลาดพลั้งอะไร มากมายนะครับ การรับบอลส่งบอลการเคลื่อนที่การบุกเข้าทำการเข้าทำเนี่ยมันก็มีทรงมีองค์อยู่นะเพียงแต่ว่าเราโดนสองลูกที่มันเป็นจังหวะ เป็นบอลจังหวะที่เขาได้ประตูแบบเป๊ะจริงๆนั่นแหละ มันก็เลยทำให้แบบดูแล้วอาจจะแบบ <coughs> รู้สึกน้อยๆไปหน่อย แต่ว่าเมื่อมองดูรูปเกมทั้งเกมจริงๆเนี่ย เราเล่นดีนะครับ เรายังคงมีมีสมาธิในการเล่นอยู่ตลอดเวลา และล่าสุดเราก็บุกไม่บุกเปิดบ้านชนะไดโมซาเก็บไป สามศูนย์ นั่นก็คือเป็นการเรียกกำลังใจนะพิสูจน์ได้เห็นว่าไม่ได้แกว่ง ไม่ได้แกว่งเลยนะ เพราะฉะนั้นวันนี้สมาธิต่างๆเนี่ยพี่ตาให้สัมภาษณ์เมื่อคืนนี้เขาบอกเลยบอกว่า แมตช์กับแอสตันวิลล่าเขาลืมไปละ เขาลืมไปละแมตช์แอสตันวิลล่าแต่ว่าข้อ แก้ไขข้อบกพร่องต่างๆมันมีอยู่ใน list แน่นอนแต่เขาลืมความรู้สึกวันนั้นไปละนะครับแมตช์กับไดนาโมซาเกร็บที่เพิ่งจบไป ก็ถือว่าลูกทีมมีสมาธิและทำผลงานได้ดี นะเขาแสดงให้เห็นอบอกให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของลูกทีมเขาแสดงให้เห็นอยู่ว่าไม่ได้มีอาการแกว่งอะไรเลยเพราะฉะนั้นเขาก็ลืมไปแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ครับวันนี้เขาจะมีสมาธิกับวูฟแฮมตันโดยที่ยังไม่มองไปถึงว่าแมตช์ที่ต้องไปเจอจิโรนาวันพุธด้วยนะและก็ไม่ได้มองไปถึงแมตช์ที่ต้องไปเจอกับแมนซิตี้ด้วยเขาบอกว่าขอโฟกัสวันนี้กับวูฟแฮมตันก่อนขอเป็นนัดๆไปนะพี่น้อง <laughs> พี่ตาพูดอย่างนี้เลยนะบอกว่าขอเป็นนัดๆไปนะครับวันนี้เราเจอกับวูฟแฮมตันที่อยู่ในอันดับสิบ เจ็ด นะอยู่ในอันดับเจ็ดมีแต้มอ่า อยู่เหนืออิปสวิชทาวน์อยู่ประมาณเจ็ดแต้ม นะครับอยู่เจ็ดแต้มเพราะนั้นก็แปดแต้มเพราะนั้นก็สถานการณ์เขาก็ยังไม่ค่อยดีวูฟแฮมตันนี่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย <laughs> เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอ่ามาดูทางเจ้าบ้านก่อนว่าผลงานเป็นยังไงครับวูฟแฮมตันเนี่ย หลังจากที่ชนะแมนยูมา สองศูนย์ เปิดบ้านชนะแมนยู สองศูนย์ นะครับแล้วก็หลังจากนั้นบุกไปเสมอท็อตแนมฮอสเปอร์ สองสอง นะเล่นในบ้านโดนเจ้าป่าฟอเรสต์อัด สามศูนย์ นะครับแล้วก็ใน เอฟ เอ คัพเนี่ยบุกไปชนะบริสตอลซิตี้ได้สองประตูต่อหนึ่งเกมในพรีเมียร์ลีกสองแมตช์ล่าสุดเนี่ย นะครับบุกไปเยือนนิวคาสเซิลแพ้นิวคาสเซิลไป สามศูนย์ แล้วก็บุกไปเยือนเชลซีนะ ก็แพ้เชลซีไปสามประตูต่อหนึ่งเพราะฉะนั้นผลงานเขาไม่ดีเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวการกลับมาเล่นในบ้าน เมื่อฤดูกาลก่อนๆเนี่ยวูฟแฮมตันจะเล่นในบ้านค่อนข้างแข็งแรงแต่ว่า ชอบคาบ้านบ่อยๆ <laughs> ชอบคาบ้านบ่อยๆไม่ว่าจะเปลี่ยนโค้ชแล้วจะอะไรแล้วเนี่ยนะครับก็ ยังดูไม่ดีขึ้นนักเตะเด่นของเขาก็คือนักเตะที่เราให้ความสนใจอยู่นี่เองก็คือในรายของแมทธิวส์คุนย่านะยิงไปแล้วสิบลูกในพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็เขามีจอร์เกนสแตลลาซันไอ้คนนี้เดนมาร์กใช่ไหม ยิงไปเจ็ดลูกสองคนนี้ถือว่าโอเคแล้วนะครับโดยมีแลอันแอดดอลลี่นะครับซึ่งไอ้ตัวนี้เป็นของแอลจีเรียนะนักเตะแอลจีเรียแอสซิสต์ไปห้าแล้วก็ยิงด้วยเพราะนั้นผมว่าเขายังคงที่จะ พอมีทีเด็ดเล่นในบ้านเพราะนั้นเราจะประมาทอะไรไม่ได้เลยนะครับสำหรับวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์แม้ว่าผลงานจะไม่ดีนะในขณะที่ของเราเองครับ ล่าสุดนะหลังจากที่เราแพ้นิวคาสเซิลใน คาราบาวครับ สองศูนย์ เสมอแมเสมอแมนยู หนึ่งหนึ่ง ก่อนที่จะตกรอบ เอฟ เอ ครับ ชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ในพรีเมียร์ลีกครับในบ้าน สองหนึ่ง นะแล้วก็เสมอแอสตันวิลล่าไปสองประตูต่อศูนย์ล่าสุดชนะไดนาโมซาเกร็บไปสามประตูต่อศูนย์ก็ถือว่าฟอร์มกำลังกลับมา คือต่อให้เสมอวิลล่าวันนั้นฟอร์มก็ไม่ได้ไม่ได้แย่และยิ่งแบบไดนาโมซาเกร็บเนี่ยถือว่าเราบริหารจัดการได้ดีนะครับโดยเฉพาะการที่ rotation นักเตะนะเปลี่ยนคนนั้นออกเปลี่ยนคนนี้เข้าเล่นไปหกสิบกว่านาทีก็เปลี่ยนออกเนี่ยทำให้นักเตะได้มีเวลาพักฟื้นแล้ววันนี้เป็นแมตช์สำคัญพี่ต้าบอกเลยบอกว่า จะไม่ขอพูดถึงไม่ขอไปมองถึงจิโรน่าละ ขอมองเอาวันนี้ก่อน ขอมองเอาวันนี้ก่อนขอจัดการกับวูฟแฮมตันให้ได้ก่อนเพราะว่าอะไรเพราะว่าคืนนี้ เราพลาดไม่ได้เพราะอย่างที่บอกไงลิเวอร์พูลเจออิปสวิช ยังไงมันขดม นึกออกป่ะถ้าพลาดวันนี้อีกโอ้โหมันจะเหนื่อยนะอย่าให้กองเชียร์เหนื่อยเลยเพราะนั้นพี่ต้าเน้นแน่ๆครับสำหรับค่ำคืนนี้ในการที่จะเจอกับวูฟแฮมตันนะอ่ะมาฝั่งของเราบ้างครับของเราก็มีคายฮาวเวิร์ดที่เป็นดาวซัลโวสูงสุดนะอยู่ที่หกประแปดประตูกราเบนมาเตลี่หกประตูนะครับบุกโยซาก้านี้พักไปก่อนนะแล้วก็ นอกนั้นก็เฉลี่ยกันไปท้องทงซัสซาเนี่ยก็ยังอยู่ครบนะครับผลงานที่เจอกันนะเจอกันไม่ต้องย้อนไปไกลนะไม่ต้องย้อนไปถึงขนาดที่ว่ากี่ปงกี่ปีนะไม่ต้องเลยนะครับเอาว่าผลงานที่เจอกันในช่วงล่าสุดเนี้ย ไม่กี่แมตช์มาเนี้ยเราก็เจอกับเขาอ่าอยู่ เราแพ้เขาครั้งล่าสุดเนี่ยที่แพ้เขานะปีสองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเราแพ้เขาแบบไปกลับเลยนะครับ แพ้เขาแบบไปกลับเลยสองประตูต่อหนึ่งไปเล่นในบ้านเดี๋ยวนะ สองพัน ปีสองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเนี่ย เราเล่นในบ้านเราแพ้เขาสองประตูต่อหนึ่ง นะแพ้ในบ้านเลยนะแล้วก็ออกนอกบ้านก็ไปแพ้เขาสองประตูต่อหนึ่งปีสองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ยเราเล่นในบ้านเราชนะเขา สองหนึ่ง แล้วก็บุกไปชนะเขา หนึ่งศูนย์ นะครับปีสองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสามเราเล่นในบ้านเราชนะห้าประตูต่อศูนย์แล้วก็บุกไปชนะเขาสองประตูต่อศูนย์นะแล้วก็ฤดูกาลล่าสุดนะครับเล่นเล่นในบ้านเราชนะ สองหนึ่ง แล้วก็บุกไปทุบเขาสองประตูต่อศูนย์ เมื่อตอนต้นฤดูกาลเราเปิดบ้านเราก็ชนะเขาไปสองประตูต่อศูนย์ เจ็ดแมตช์หลังสุดเนี่ย เราไม่เพียงพล้ำเลยครับชนะรวด รวดเลยนะ ไม่มีหลุดเสมอเลยอ่าเพราะฉะนั้นตอนนี้สถิติมันข่มอยู่ มันข่มอยู่แล้วก็วูฟแฮมตันเป็นทีมที่ต้องบอกว่าพร้อม พร้อมเสียประตูนะพร้อมเสียประตูแล้วก็อ่า เขาพึ่งแค่ตัวของแม่เคนยาคุณย่าแค่นั้นเองนอกนั้นก็คนอื่นไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับตอนนี้ที่เขาได้เปรียบก็คือได้เปรียบในเรื่องของเสียงเชียร์แล้วก็การเล่นในบ้านเท่านั้นเองครับเพียงแต่ว่า แต่การเล่นในบ้านของเขาหลังๆก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากมายเท่าไหร่ ไม่ได้ช่วยมากมายเท่าไหร่ครับเร่งไม่ขึ้นโดนก่อนถ้าโดนก่อนปุ๊บจะยุบทันที เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องอาศัยการเล่นที่รวดเร็วชิงจังหวะขึ้นให้นำให้ได้ก่อนเหมือนกันที่เราทำกับไดนาโมซาเกร็บเห็นไหมพอขึ้นนำก่อนแล้วมันสบาย ไม่ต้องกดดันอย่าปล่อยสักยี่สิบ สามสิบนาทีได้ยังไม่ได้เนี่ยมันจะเหนื่อยแล้วมันจะกดดันพอเขาไม่โดนเนี่ยเขาก็จะอาศัยแรงฮึด เสียงเชียร์มันก็จะกลายเป็นอันตรายสำหรับเรานะครับอ่าตัวเจ็บของเขามีตัวของอ่าบันมากาทาวเล่นะครับมีอาการบาดเจ็บเอนโซกอนซาเลสมีการบาดเจ็บครับลีออนชิโวมนะครับบาดเจ็บซาซาคาลาดิซิตมีการบาดเจ็บครับเยอร์ซันมัสเคล่ามีอาการบาดเจ็บนะของเราพี่เสือเป็นไว้บุกโยซาก้านะครับคาเบียนเจซุสอันนี้ขาประจำแล้วทาเครุโทมิยสุก็มีอาการบาดเจ็บ พี่ต้าให้สัมภาษณ์ว่า วันนี้นะครับวิลเลียมซาลิบา มีโอกาสที่จะกลับมาลงสนามอ่านะมีโอกาสที่จะกลับมาลงสนามเขาใช้คำว่ามีโอกาสนะครับในรายลูอิสไมลูอิสสเกลลี่อาจจะให้พักก่อน นะทั้งสองคนกลับมาลงสนามซ้อมได้แล้วนะครับถือว่าเป็นข่าวดีของเรานะโดยเฉพาะในรายของเจ้า วิลเลียมซาลิบาเนี่ยอย่าขาดนาน ขาดนานมากันเยอะเหมือนขาดใจ <laughs> นะเพราะฉะนั้น วิลเลียมซาลิบามีโอกาสที่จะกลับมาคืนสู่สนามเมื่อวันก่อนนี้มีการถ่ายรูปได้รับรางวัลอะไรของของฟีฟ่าและของยูฟ่านี่แหละนะเดี๋ยวผมเอามาพูดอีกทีแล้วกันนะครับมีโอกาสที่จะกลับคืนสู่สนามเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เดี๋ยวตามลุ้นกันนะครับว่า เราจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนนะตอนนี้เราแข่งไปอ่า ยี่สิบสองนัดนะครับชนะสิบสองเสมอแปดเสมอไปเยอะเนาะเสมอแปดแล้วก็แพ้ไปสองยิงสี่สิบสามเสียยี่สิบเอ็ดครับลูกได้เสียอยู่ที่ ยี่สิบสองลูกในขณะที่ วูฟแฮมตันอยู่อันดับสิบเจ็ดครับแข่งไปยี่สิบสองนะชนะสี่แพ้เสมอสี่แล้วก็แพ้สิบสี่โอ้โหหนักเลยนะครับยิงไปสามสิบสองยิงเยอะนะครับแต่ว่าเสียเยอะเสียไปครึ่งร้อยละห้าสิบเอ็ดลูกได้เสียอยู่ที่สิบหกเท่านั้นเออลูกได้เสียอยู่ที่ลบสิบเก้านะครับมีสิบหกแต้มอยู่อันดับสิบเจ็ดก็ สถานการณ์ไม่ดีอ่ะพูดง่ายๆสถานการณ์ไม่ดีเลยแต้มเขามีเท่ากับอิปสวิชทาวน์ขออภัยเมื่อกี้ตอนที่ช่วงต้นดูแต้มผิดไปหน่อยนะก็วันนี้โดยรวมและการคาดการณ์นะครับเขาก็น่าจะมาในระบบ สาม สอง สาม สี่ สอง หนึ่ง นะตัวของโค้ชเขาตัวของวิกตอร์เปเรล่าก็ชอบใช้ระบบนี้นะครับแต่หลังจากที่เข้ามาแล้วเนี่ยตอนนั้นใครเป็นว่าแล้วก็ย่ำแย่แล้วเปลี่ยนเอาเอาคนใหม่นี้มาเปเรล่าก็ไม่ได้ดีขึ้น ถามว่าดีขึ้นไหมไม่ได้ดีขึ้นเลยนะวันนี้โจเซซาน่าจะได้เป็นผู้รักษาประตูของวูฟนะครับหลังสามคนแมตต์โดตี้นะตัวของซานติอาโกโบเอโนรวมถึงตัวของเอ็มมานูเอล อา อาบาดูนะน่าจะเป็นสาม back four ของเขาเขาเล่นสามนะแล้วก็สี่ตัวหลังเขามีเซเมนโตครับมีอังเดรมีโจโกเมสเจ้าโกเมสแล้วก็มีของไลอันอิตนอรี่คนนี้ที่เป็นจอม assist ของเขานะส่วนกลางสองคนที่เป็นตัวขับเคลื่อนก็น่าจะเป็นตัวของกันซาโลอ่ากัวเดสกับมาทูตคุนย่าคนนี้เก่ง <laughs> คนนี้เก่งวันนี้จะเล่นเรียกราคาเราหรือเปล่าวะ <laughs> เอ้ยถ้าเบื่อโชว์ฟอร์มไม่ดีเอ้ยโชว์ฟอร์มดีไม่ซื้อนะเว้ย <laughs> นะแล้วก็หน้าเป้าก็เป็นจอร์เกนสตาลาสันนะครับศูนย์หน้าตัวโย่งของเขานะก็น่าจะเป็นชุดนี้น่าจะเป็นชุดที่ดีที่สุดส่วนของเราเองครับชุดที่ดีที่สุดของเราวันนี้ผู้รักษาประตูก็เป็นเดวิดไลยาแน่นอนครับทั้งขวาเนี่ย ก็ต้องคงให้ยูเลนทิมเบอร์ ในกรณีที่ถ้าเผื่อวิลเลียมซิลบายังลงไม่ได้ผมยังคงมีความรู้สึกว่าอยากจะให้ยาคุบคิวิออลงก่อนนะลงก่อนอ่าลงไปก่อนยังไงเซนเตอร์ก็คงไปเล่นเซนเตอร์ขอเหอะอย่าเพิ่งเอาพี่หมึกลงมาเล่นแบ็คขวาเลยเอามาเล่นช่วงท้ายๆมาเปลี่ยนตัวอย่างนั้นนะได้ แต่เริ่มสตาร์ทเกมด้วยแบ็คขวาแหมผมมีความรู้สึกมันเสียของอ่ะแต่ก็ต้องแล้วแต่พี่ต้านะครับแล้วก็มากันเยสทางซ้ายเนี่ยวันนี้คาราฟิโอลี่น่าจะได้ลงแล้วนะ ในหลังจากที่ในแชมเปี้ยนลีกเราใช้พี่โอเล็กซานเดอร์ชินเชนโก้ใช่ไหมแล้วก็พี่พิโก้เนี่ยรู้สึกว่าจะต้องเตรียมตัวไปดอร์ทมุนด์แล้วหรือเปล่าก็เดี๋ยวลองตามดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวของริคาโดคาราฟิลี่น่าจะได้ลงนะไมลูอิสกิลี่น่าจะได้พักก่อนนะแล้วเรายังมีตัว support ก็คือเคลันเทนี่อยู่กองกลางก็น่าจะเป็นพี่หมึกโทมัสปาเต้ครับพี่ข้าวดิกกันไลท์และในลายของอ่า กัปตันมาตินเอเดนการ์ดทั้งขวาเนี่ยอ่าหลังจากที่ ลาฮิมยังโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีนะครับและเจ้าหนูอีธานกลับมาแล้ววันนี้อีธานจะได้ลงสนามเลยไหมก็ต้องวัดกันดูนะครับทางซ้ายจะเป็นทอสซาหรือมาร์ตี้โอ้โหอันนี้ต้องเดาใจพี่ต้าแล้วถามผมตอนนี้มาร์ตี้เริ่มกลับมาฟอร์มดีนะครับในสายตาผมนะคนอื่นไม่รู้นะ ทั้งมาร์ตี้ทั้งทอสซาตอนนี้ทางซ้ายเราได้หมดนะจะโยกมาร์ตี้ทางขวาหรือจะเอาทอสซาไปทางซ้ายก็ได้หรือจะเอามาร์ตี้ลงทางซ้ายแล้วก็ลองให้เจ้าหนูอีธาน ลงทางขวาก็ ไม่ขัดข้องนะครับหน้าเป้าคงจะป้องเป็นคลายฮาวเวสอยู่เหมือนเดิมนะวันนี้ครับรูปเกมเราเหนือกว่าอันนี้อันนี้พูดแบบตรงๆไม่ได้แบบพูดเพราะว่าเราเชียร์ Arsenal รูปเกมนะแล้วก็อันดับมันบ่งบอกให้เห็นอยู่แล้วนะครับคุณภาพของนักเตะบอกให้เห็นอยู่แล้วว่าวันนี้เราไปเหนือกว่าแต่การที่เราไปเล่นในถิ่นบ้านเขาเนี่ยอาจจะทำให้ยากนิดนึงกับเสียงเชียร์ความฮึกเหิมในการเป็นเจ้าบ้านเขาก็มีอยู่นะครับมาจุดคุณย่าวันนี้ก็ต้องโชว์ฟอร์มให้เตะตาที่สุด นึกออกไหมเขาว่าอยากจะย้ายทีมเพราะตัวเขาเองอ่ะ ถือว่าเป็นคนที่เก่งคนหนึ่งนะครับแต่ว่าเมื่ออยู่ในทีมเล็กแบบนี้โอกาสที่จะประสบความสำเร็จมันยาก นึกออกว่าประสบความสำเร็จมันยากเหมือนกับที่ตัวของ อ่าอะไรวะตัวของที่ลีดย้ายไปบาซ่าดูดิ ลาฟินยา เห็นไหมลาฟินยาเล่นกับลีดอะ เล่นอยู่กับลีดเนี่ยเล่นโคตรเก่งเป็นตัวแบกเลยแต่ว่าอยู่ในทีมเล็กโอกาสที่เป็นประสบความสำเร็จไม่มีเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องหาหนทางเห็นไหมโยกไปอยู่บาซ่าโอ้โหตอนนี้แม่งเทพเลยกลายเป็นเทพของบาซ่าไปแล้วนะครับอ่าคล้ายๆกันก็เหมือนกับมาจุดคุณย่าเหมือนกันคงจะต้อง ผมต้องผมว่าไปแน่แหละเพียงแต่ว่าจะไปหน้าหนาวนี้เลยหรือเปล่าหรือว่าจะไปช่วงปิดฤดูกาลเดี๋ยวก็ต้องว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะให้ฟันธงวันนี้ผมว่าเรามีหนึ่งแต้มแน่นอนจากสนามมูลินิวครับจากวูฟแฮมตันถ้าจะให้ดีขอสาม หนึ่งไม่ยิ้มแน่นอนใช่ไหมทุกคนเมื่อเราเจอทีมระดับสิบเจ็ดเนี่ยยังไงเราหวังสามแต้มแน่นอนนะครับเพราะนั้นอ้าววันนี้มีสามแต้มสำหรับ Arsenal ครับหวังว่าจบเกมเราจะได้เฮกันแบบเต็มปากนะโอ้ยสองสามเกมมานี่ตั้งแต่ไบรตันนะมีเฮหน่อยก็แมนกับสเปอร์อ่าครั้งที่แล้วก็กับแอสตันวิลล่าก็โอ้ยก่อยหอยเหี่ยว <laughs> นะวันนี้หวังว่าคงจะนะกลับบ้านด้วยความสุขกันนะครับก็เดี๋ยวไปเจอกันแล้วก็ส่งใจไปให้กับ Arsenal กันด้วยนะครับอ่ะมีโปรแกรมของคู่อื่นด้วยอย่างที่บอกว่าคืนนี้มันเตะพร้อมกันหมดเลย เตะพร้อมกันหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวได้ดูโปรแกรมกันเริ่มสี่ทุ่มหมดนะครับไม่มีคู่หัวค่ำใดๆทั้งสิ้นแล้วนะ วันนี้บอร์นมัธครับจะเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์โอ้โหบอลคู่นี้แม่งถูกคู่อ่ะ บอร์นมัธกับฟอเรสต์บอลกันแรงๆทั้งคู่ไง บอร์นมัธก็มีไคเวิร์ดใช่ไหมแล้วก็มีใครอ่ะส่วนของฟอเรสต์เขาก็มีอ่าอ่าพี่ตัวยักษ์อ่ะ <laughs> พี่ตัวยักษ์อ่ะนะก็เป็นบอลถูกคู่จริงๆโอ้โหน่าสนุกครับอีกคู่หนึ่งไบรตันกับเอเวอร์ตันนะเอเวอร์ตันไม่รู้จะทำยังไงที่ต้องพลิกฟื้นสถานการณ์ตัวเองมาให้ได้ครับลิเวอร์พูลอิปสวิชโอ้โหจึงแข่งพร้อมเรา <laughs> ผมว่ากระจุยนะผมว่ากระจุยแน่วันนี้ลิเวอร์พูลแบบหวานลูบปากเลยแล้วเขาไม่มีเขาไม่ต้องมีห่วงแล้วไงยิ่งกลางสัปดาห์หน้าเขาก็แบบไม่ต้องเขายิ่ง rotation ได้สบายเลยอ่ะ นะเพราะว่าเขาเข้ารอบแชมเปี้ยนลีกเข้ารอบในแปดทีมที่ดีที่สุดอยู่แล้วอ่ะมันก็เลยทำให้สถานการณ์เขาสบายๆนะครับแต่ว่า บอลมันมีอะไรเกิดขึ้นได้ <laughs> เอาซะหน่อยนะแล้วก็เซาท์แฮมป์ตันครับจะเปิดบ้านเจอนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับวูล์ฟแฮมป์ตันเจอกับ Arsenal นะแล้วก็คู่หลังจากจบคู่ Arsenal ไปเนี่ยคู่เที่ยงคืนครึ่งครับโอ้โหคู่นี้แม่งมัน มันแน่ๆแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเจอกับเชลซีโอ้โห โอ้เป็นคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์เลยนะอ่ะผมถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์เลยนะครับเพราะนั้นก็ติดตามไล่เรียงส่งเสียงเชียร์กันให้กับทีมรักของเราครับ Arsenal ในวันนี้นะครับสี่ทุ่มอ่ะก็ฝากสปอนเซอร์หลักไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับพีวิละอโมเลสิบสี่นะครับในแอปสีม่วงนะตัว L เข้าไปเยี่ยมชมกันได้เข้าไปพูดคุยสอบถามกันได้นะครับสำหรับเหรียญ บูชาเป็นเหรียญวัตถุมงคลครับเป็นตะกรุดเป็นพระแท้อยากได้ของแท้แค่คลิกครับวิละอมูเลตสิบสี่นะรวมถึงทักไลน์มาครับ T O N T C R I B สำหรับหมึกแก้วคลาสสิกของTeeHuayครับขนาดหนึ่งร้อยกรัมนะนี่อย่างนี้เลยหนึ่งร้อยกรัมสามร้อยยี่สิบบาทส่งทั่วไทยนะครับแต่ถ้าสั่งเป็นแพ็กเกจขึ้นไปสามกล่องขึ้นไปคิดเพียงแค่กล่องละสามร้อยบาทเท่านั้นเองครับรวมถึง เอ ไอ เอ Unity ยี่สิบเอ็ด นะครับทีมงานที่มีประสบการณ์ในธุรกิจประกันชีวิตมากกว่า ยี่สิบเจ็ด ปี พร้อมให้กับบริการพี่น้องทุกท่านที่อยากจะมีสวัสดิการเพิ่มเติมครับสวัสดิการค่ารักษาที่มีอยู่มันน้อยไปนะประกันชีวิตที่มันน้อยไปประกันเดินทางนะรวมถึงประกันให้บุตรหลานของท่านด้วยนะครับให้กับพนักงานองค์กรต่างๆประกันโรคร้ายแรงและเรื่องของอัคคีภัยต่างๆเรามีแบบครบวงจรจริงๆครับ Unity เอ เอ Unity ยี่สิบเอ็ด ครับก็ทักไลน์กันมาได้ครับ T O N T C R A B นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจให้พี่น้องเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตาม สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับ คุณสุดยอดอยู่แล้วครับ เจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผม หวังว่าคงจะได้เฮกันนะ <laughs> สวัสดีครับ